สวัสดีครับพ่ออิน
แม่ แอน
น้องเกดค่ะ
น้องกายแล้วก็เบบี้เก
เบบี้เกน
วันนี้นะคะอย่างที่ใครๆก็รู้อยู่เนาะว่าช่วงนี้เป็นช่วงยังไงโควิดระบาด
โค วิดระบาด
เราเนี่ยจะไปไหนก็ไม่กล้าไปใช่ไหมคะไม่ว่าจะไปซุปเปอร์เด็กๆได้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ได้
ไม่ไป
น่าเบื่อใช่ไหมคะ
น่าเบื่อมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแม่แอนจะมีกิจกรรมให้เด็กๆมาสนุกกันเดี๋ยววันนี้เราจะตามล่าหาสมบัติกัน พร้อมไหมพร้อมไหม
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเล่นหาสมบัติในบ้านเนี่ยกลัวเชื้อโรคกันเหรอ
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะป๊าป๊าเพราะว่ามาม่ามีตัวช่วย Family Guard Mountain Air ค่ะ
Family Guard Mountain Air โอ้มันดียังไงเนาะ
ช่วงนี้อันตรายมาก เราต้องสนใจเป็นพิเศษกับการปกป้องลูกน้อยจากเชื้อโควิดนะคะ แต่ Family Guard เนี่ยเขาสามารถฆ่าได้ทั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อ SARS-CoV-2 นะคะ เพราะฉะนั้นแม่อย่างเราเนี่ยก็มั่นใจปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะคะ ว่าลูกเนี่ยจะปลอดภัยนะ และที่สำคัญนะ Family Guard Mountain Air เนี่ยเขายังมีสูตรปราศจากน้ำหอมอีกด้วยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีสิมาอย่างนี้เราก็พาเด็กๆไปเล่นได้อย่างสบายใจแล้วเพราะว่า Family Guard เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อ SARS-CoV-2 ที่เป็นบ่อกเกิดของโรคโควิด -19 ได้ด้วย ไปเลยไหมเด็กๆไปเล่นไหมแต่เดี๋ยวให้หมามาไปทำความสะอาดบ้านก่อนนะด้วย Family Guard Mountain Air นะคะส่วนป๊าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันนะโอเคนะ
เย้ ตืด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 อ้าวตอนนี้นะคะ ภารกิจเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ โดยหมาม่าจะมี quest ไว้หลาย ๆ quest เลยนะคะ ซึ่ง quest แรกเนี่ยอยู่ในมือหมาม่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหนูอ่านและแก้ปัญหาได้ มันก็จะบอกที่อยู่ของ quest ถัดๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี เย้
เอามาอ่านเอามาทิ้งเราไปเลยเหรอ
อ้าว
เอาเฉย
อ้าวเฮ้ยอ้าวตายแล้วตายแล้ว
อันนี้อ่านว่า
ตรงที่ตรงนี้มีแต่คู่
อันนี้
ที่ตรงนี้มีแต่คู่
ที่ตรงนี้มีนะคู่
คู่ อ๋อ
คือ
รองเท้าห้องรองเท้า
อ๋อ
ไปห้องรองเท้า
นี่ไงอยู่ตรงนี้เอง
มีแต่คู่
มีแต่คู่มีแต่ขี้
อ๋ออยู่นี่เอ้ยไม่ใช่
อ้าว ที่สองเก่า
หรือใช่อ้าวเหรอ
หัว เอ้าอยู่นี่นี่น่ะ
อ่ะ เปิดอ่านเลย
คืออะไรนะ
ฝันดีนะเจ้าหญิงน้อยฝันดีนะเจ้าหญิงน้อย
ฝันดีนะเจ้าหญิงน้อย ฝันดีนะเจ้าหญิงน้อย
ต้องเป็นที่นอนน่าจะห้อง
ที่นอนเจ้เพราะว่าเจ้เป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวในบ้านหลังนี้ ก็เจ้าหญิงน้อย
น่าจะใช่ ไปห้องต่อไปกันดีกว่าไป
เด็กๆเจอกันหรือยัง
เจอแล้ว
แล้วอยู่ตรงไหนคะ
โอ้ยเป็นตกใจ ฮะแกคิดว่าแกจะไปหาสมบัติง่ายๆเหรอดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยเชื้อโรคตรงนี้จะเป็นลาวาเชื้อโรค
ก่อนอื่นตอนนี้มีคำถาม
ว่า
นี่ไวรัสหรือเม่น
ไวรัสสมมุติว่าไวรัสอันนี้สมมุติว่าไวรัสเข้าใจไหม
ตกใจละเขาทำความเข้าใจ
ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยห้ามเหยียบอีกแล้วนับจากเส้นตรงนี้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นลาวาเชื้อโรคถ้าเหยียบไปจะติดโควิดทันทีเด็กๆจะต้องก้าวผ่านตรงนี้ไปนะคะไปเรื่อยๆนะ
ดื้อ
แล้วก็ต้องไปหยิบดาบบริเวณนู้นกลับไปสอยกุญแจบริเวณนี้นะแล้วก็ไปไขตรงนี้เดี๋ยวจะต้องเสกก่อนโอ้โห โอ้ โห
เอาข้าวเหรอคะ
หวังว่าแก จะไปเจอฉันได้นะ
อ่ะเมื่อกี้ตัวไวรัสมันบอกว่าให้ทำงานตรงเนี้ยขึ้นเก้าอี้ขึ้นเก้าอี้ไปเร็ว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 กายเร็วเร็ว ค่อยๆนะ
หนูจะไปยังไงต่อดี
ต้องไม่ต่อ ถึงไหม
เราไป เราเอา
ได้กลับมาช่วยด้วยจะไปไม่ได้
ไวรัส
เกือบแล้วนะ ทำไม
เอาแล้วนี่หมามาต้องไปยังไงหมามาต้องไปทางเดียวกันด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไปด้วยไป
โอ๊ย แล้วคุณใจ
เจ๊ช่วยตีไวรัสหน่อยไวรัสดื้อ
อยู่ข้างบน ไม่กันเอา ไวรัสก็ไปลอง
ไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่นเลย
ได้กุญแจมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไป ทำงานจะตีตลอดเวลา มาเอาดาบไหม นี่ แล้วเราต้องเอามาใส่ตรงนี้ฮะ
แล้วเสียบกุญแจไปใครเปิดประตู
เสียบ
โอ้ไป ลง ลงไม่ได้
นั่งลงนั่งลง
โอ้ หนทางยังอีกยาว
ลำบากจริง โอ้ เหงื่อตกตั้งแต่ด่านแรก
เร็ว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 ยังมีอีกภารกิจเยอะ
เฮ้ยฝันดีนะเจ้าหญิงน้อยก็ต้องห้องแจ้งแหละแต่มันอยู่ที่ไหนฮะ
ไป
ไม่รู้หาดูสิคะ
หา
ไม่รู้หาดูสิคะ
เหรอ
หาเร็วๆอย่าช้านะถ้าช้าเนี่ยเมื่อกี้ลืมบอกว่ามีจับเวลาอยู่ในใจจับเวลาอยู่ในใจ
เฮ้ยกาย
เจอไหมเจอไหม
ฝันดีมันก็ต้องเตียงนอนปะ
น่าจะหมอน
อุ้ย
อยู่สักที่นะ
ฮะ อยู่นี่ โอ้ เหนื่อยมา เปิดอ่านกัน ดินแดนสวรรค์ของเจ้าชายน้อย เจ้าชายน้อย มีกายกับมีเกณฑ์
แต่ดินแดนสวรรค์ก็ห้องเกมเป็นดินแดนสวรรค์ที่สุดแล้ว
เออเพราะว่าห้องเกณฑ์ของเล่นเยอะไป
ไป
ไป
แม่เก่งกันจังเลยนะเนี่ย
ไป
เดาถูกหมดเลยรู้สึกว่าโจทย์นี่จะง่ายไปนะคะ
ยังไง Let's go
ไปเย้
go เย้ เออหมดพลัง low energy จังเลย
ดินแดนสวรรค์ของเจ้าชายน้อยใช่ไหม
เอองั้น
เรามาหากันเถอะ เอาไหมเกมเนี่ยแต่ก่อนเกมชอบเล่นมากเลยเนาะ
อย่าเพิ่งเล่นเรากำลังทำ quest กันอยู่เร็ว เร็ว
ช่วยหาช่วยหาหน่อยช่วยหาเปิดตู้เปิดตู้
เปิดตู้เร็วเร็วเร็วเปิดเปิดเปิด มีไหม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  อ้าวจุดเต่าไปเร็ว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  ไปสไลเดอร์ไปสไลเดอร์ อ้าว โอ้โห
โอ้โห
อ้าว
อ้าว
อ้าวทำซองก็มี
แหม พอดีเลย
มา
อ่ะเร็วเร็วเร็วไหนเปิดดูซิว่า quest มันคืออะไรนะ
โอ้โห
จงทำความสะอาดบอลในสระห้องเกณฑ์
เออ
ทำความสะอาด
หมดนี่เลยค่ะ
ไม่ไหว
มามีตัวช่วยนะคะเป็นนี่เลยทำความสะอาดโดย
โอ้โห
Family Guard Mountain Air ค่ะ
หมดแรง
อ่ะนี่ อย่ามาหมดแรงตอนนี้เมียวไม้ยังมี quest อีก quest หนึ่งนะจะตามล่าหาสมบัติกันไม่ใช่เหรออ้าวลุกเร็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 ว
ไป
ไป มาเร็วมาเร็วมาเร็วมารับ quest อีกทีหนึ่งนี่อันนี้นะคะ
จุดรวมความสุขของครอบครัว
รวมความสุขของครอบครัว มีอยู่ที่เดียว
ถ้าห้องที่รวมครอบครัวก็น่าจะ
ห้องรับ
ห้องรับแขก อุ้ย
เจ๊
อ่ะไปเร็วเร็วไปเร็วเร็วเจ๊
ไปห้องรับแขกมา
ไปเร็วเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเจ๊นั่นไงสมบัติ
แกคิดว่าจะได้สมบัติไปง่ายๆกันนะ ลูกๆไวรัสกระจายทั่วห้องเลย
โอ้กายไม่เป็นไร นี่เรามี Family Guard ไปฉีดเลย
ป๊าป๊ามายุ่ง ป๊าป๊ามายุ่ง ป๊ามายุ่งไปเร็วๆไปกำจัดไวรัสให้หมดเร็วๆ
นี่ของเล่นเกม
ไหนต่อ
นู่นพัดลม
เร็ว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 ไวรัสมันตามมาใหญ่แล้ว
หมดแล้ว
เย้แม่ตายแล้ว
เฮ้ย ฮะ
เดี๋ยวไวรัสช่วยให้เกียรติกันบ้าง
เฮ้ย เราชนะแล้ว
คุณสมบัติอยู่ตรงนั้น
โอ้ ย
เย้เย้ตื่นเต้นหน่อย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากมีรถยนต์
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากติดไวรัส
ไม่
โอเควันนี้นะคะเด็กๆเป็นไงบ้างสนุกกันไหมคะ
สนุกมาก
โอเคนะคะทีนี้
เม่นอะไรละไวรัส
ก็อยากจะเชิญชวนแม่ๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมกับ Family Guard ค่ะ
นะคะเพียงแค่คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายคลิปลูกตัวเองเนี่ยเล่นที่บ้านนะคะตามใจลูกอะไรอย่างเงี้ยนะให้แสดงออกถึงความกล้าที่จะเล่นอย่างปลอดภัยนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมสนุกๆภายในบ้านก็ได้หรือว่า สนามหญ้าหน้าบ้านก็ได้อะไรเงี้ยพร้อมติดแฮชแท็กนะคะ yes to Family Guard TH ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเปิดโพสต์นี้เป็นสาธารณะนะคะ แล้วก็ Copy link เอามาโพสต์ใน status ของเพจ Facebook 2Madame นะคะ
นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้กลุ่มผู้โชคดี 50 ท่าน
นะคะ โดยจะมีโค้ดนะคะสำหรับช้อปปิ้งใน Shopee นะคะ มูลค่า 1,500 บาทนะคะส่วนอีกโค้ดหนึ่งนะคะ มูลค่า 500 บาทสำหรับซื้อสินค้าของ SCJ ค่ะ
อย่าลืมร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากมีรถยนต์
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากติดไวรัส
ไม่มี
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย